ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลืมแว่นตา หาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> น่าจะอยู่ที่คลินิกคุณหมอนะ หวังว่าคงไม่หายนะ แว่นส่วนตัว วันนี้ดีหน่อยมี พี่สาวคนสวยมารับ มาส่งกับข้าว เลย ถือโอกาส มาส่งน้อง
ใช้งานเออว่างั้นเถอะ
โอกาสมาส่งน้องด้วยเลย thank you my sis
อืม ไปทางไหนดี
ทางนี้แหละ ก็เดี๋ยวเลี้ยวเกษตรก็วันนี้
ไปแจ้งน่าจะดีกว่า
เวลากี่โมงแล้วอ่ะ
พีรพันธ์ไปแจ้งน่าจะดีกว่านะ
ไม่ไม่ไม่ทางนี้ดีกว่า
สิบเก้านาทีถ้าไปแจ้งอ่ะ
ได้แล้วแต่
อืม
โอเค
อันนี้รถติดงามวงวาน
ปกติจะไปรถแกร็บ
อืม
วันนี้ก็เป็นรถของคุณแกลบ <laughs> ก็วันนี้เป็น day ที่เจ็ดสิบนะครับ ไปหาคุณหมอ โอ้ก็เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้ว ไปถึงก็บ่ายโมงเสร็จๆพอดีครับ แล้วก็รักษาเมื่อวานก็เสร็จสองทุ่มกว่า สองทุ่มกว่านั่งรอรถเกือบชั่วโมงเมื่อวาน <laughs> เรียกแกร็บไม่ได้ กว่าจะถึงห้องสี่ทุ่ม เวลาเพี้ยนนอนน้อยอีกแล้ววันนี้ แต่ก็โอเคครับแน่นอน ก็สิบเอ็ดโมงสิบโมง เลทหน่อยวันนี้สิบโมงครึ่งเมื่อวานสิบโมงดีคุณหนาเข้ามาสิบโมง ตุงตังตุงตังตุงตัง ลืมได้ยินเสียงทุกอย่างแต่ไม่ตื่น <laughs> แล้วก็นั่งสมาธิจนเตงมาเนี่ย
อืม
ดีนะเตงเข้ามาตรงเวลาเป๊ะเลยสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ไม่งั้นก็คง
ลุกลุกเวลากินข้าวพอดี
อืมไม่ตื่น
ก็กินข้าวเสร็จแล้วเตรียมตัวแล้วลืมของหลายอย่างเลย
คือวันนี้ไม่มีธุระ
เดี๋ยวต้องไปดูว่าอยู่ที่ไหน ขออย่างเดียวแว่นอย่าหาย แว่นอันโปรดด้วย สวัสดีครับ เจอแว่นแล้ว ตกอยู่ด้านหน้า ดีใจจังเลย เจอแว่นแล้ว วันนี้ก็ เป็นคนละสีกับเมื่อวาน <laughs> ดีใจที่เจอแว่น <laughs> ดีใจมาก ดีใจจริงๆ ถ้าหายไปแว่นโปรด น้องก็เก็บไปให้ครับ
Man of Fire Man Man of Fire Prometheus
โอเคครับวันนี้วันที่ day เจ็ดสิบ เป็นวันที่
ที่แรงจริง
สิบ วันที่สองมาหา
ตัวจริงก็อยู่ตรงนี้นะใครไปที่
หมอตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้
Saks Fifth Avenue ถนนนั้นนะ Fifth Avenue เนี่ย
ต่อ เนื่องติดกันเลยนะครับ
เดินไปอีกหน่อยก็ถึง Rockefeller Center
ไม่ได้ถ่าย
ตรงลานที่เขาเล่นสเก็ตกันนะแล้วมีทุกปีเวลาคริสต์มาสก็ตั้งต้นต้นใหญ่มากเลยสูงตั้ง
ไม่ได้ไลฟ์สดให้น้องๆ เดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูเนาะ
สิบห้าเมตรยี่สิบเมตร ตรงลานเนี่ยมีภาพของโปรเมเธียส
อันนี้ก็คุณหมอกำลังคุยเรื่องไตแล้วก็
เทพแห่งไฟ เทพแห่งไฟเอาไฟมาเลี้ยง
น้อง จูซ่ากำลัง
มาหล่อเลี้ยงมนุษยชาติ
มัดแขนให้อยู่
อยู่ที่ อยู่ที่ที่แมนฮัตตันตรงนิวยอร์กตรงถนน
ข้างนี้เสร็จแล้ว
Saks Fifth
เพราะฉะนั้น
Avenue ถนนห้าร็อกกี้เฟลเลอร์รู้จักร็อกกี้เฟลเลอร์ไหม
จะ ต้อง ตั้งขาตั้งไว้
ได้ยินชื่อไหม ล็อกกี้เฟลเลอร์เป็นคนอเมริกันที่คนอเมริกันเกลียดที่สุดในโลก
หวังว่าคงได้ยินเสียงชัดเนาะ ถ้าไม่ชัดก็หาลำโพงหาไมโครโฟนได้แหละ
เพราะเขารวยมาก
ใจเย็นๆสิ
สมัยก่อนนี้เขาเป็นพ่อค้าน้ำมัน
<laughs> ตูซ่าไม่ใช่ตูซี่ ตูโอ้ย
เขาไปซื้อที่ดินกว้านซื้อดินจากชาวนา
ตู เออไม่ใช่ตูซ่านี่หว่า
สมัยก่อนมันเอเคอร์นึงประมาณเหรียญเดียว
ตูซา เออ เนี่ยจะเรียกตูซ่า
ทุกหนึ่งเหรียญที่ลงทุนไปก็ขุดน้ำมันได้มันหนึ่งหมื่นสี่พันเหรียญ
ซ่าซ่าภาษาไทยนะ
โอ้โห
ตูซ่า
ทำไมรู้กี่เท่ารวยเป็นคนอเมริกันที่รวยที่สุดในโลก
J
You know ซ่า Do you know what I mean?
ลงทุนหนึ่งเหรียญได้มันหมื่นสี่พันเหรียญ
Do you know mean ซ่า
ซา
เขากว้านซื้อดินแถวเท็กซัสหมดแล้วขุด
ซ่า
ซา
น้ำมัน
Yes
คนก็เลยเกลียดกันมาก
ซ่า The Thai mean
รวยเกินเลยคนก็เลยเกลียด
it's wow like a
เดี๋ยวพี่เอ็นมาข้างหน้า
เดี๋ยวจิ้มดูก็รู้ว่าเจ็บเจ็บขึ้นได้
ซา
สักพักหนึ่งก็จิ้มดูก็ได้
ซี
ล็อกกี้เฟลเลอร์นี่สร้างโรงพยาบาลรามาให้เรารู้ไหม โรงพยาบาลรามานั้นของล็อกกี้เฟลเลอร์นะครับ เพราะเราสมัยนั้นไม่มีสตังค์หรอกคณะแพทยศาสตร์สร้างไม่ได้ก็เลยเขามาลงทุนสร้างให้
โอเค
พอสร้างให้คนก็ไม่เกลียดล็อกกี้เฟลเลอร์เลย
หมวกเอาไหม
ขาดอะไรอีกหมวกใช่
พันหน้า
ยังมีพันหน้ากับหมวกอีก
มีตั้งหลายที่ที่เขาบริจาคให้ประเทศไทยอย่างน้อยคณะ
ตอนนี้ใส่ เจลเย็นที่พุง
คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีสร้างโดยล็อกกี้เฟลเลอร์คณะวิทยาศาสตร์
แล้วก็เจลเย็นที่หลังแล้ว แล้วก
ของมหาลัยมหิดลก็สร้างโดยล็อกกี้เฟลเลอร์
็พันแขนเสร็จแล้ว
เขาสร้างให้เรา
ครับ
เราก็เลยไม่ไม่เกลียดเขาไงแต่คนอเมริกันนี้
เสร็จแล้ว
เกลียดสุดๆเลยเพราะมันรวยเกินอ่ะมันรวยเกิน เหมือนอีลอนมัสก์ตอนนี้รวยที่สุดในโลกนะคนเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ใช่ไหม
เหลือ ที่หัว
ประเทศไทยใครอันที่คนเกลียดทั่วบ้านทั่วเมือง ใช่ไหม
ต้องมีเจลเย็นวางที่
ฮะ
เอ่อ
ไอ้นี่นี่แกล้งไม่ได้ครับ
เขาเรียกว่า ขาหนีบนะครับเพราะตรงนี้เป็นต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองต่อมใหญ่
เพราะเขาอยากจะไปเก็บที่จีนไง บางทีไปเก็บที่
ที่ คอยสังเกต
ที่จะไปซื้อไปเก็บญี่ปุ่นอีกแล้วเนี่ยจะไปซื้อซีดีของญี่ปุ่น
เขาจะเรียกว่าไขมันบวมจริงๆมันคือต่อมน้ำเหลือง
ไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นของญี่ปุ่น
หยิบไปให้ดูนะครับต้องวางตรงนี้
ตอนนี้
อาจจะดู
หนี้อะไรในระนาดเลย
ล่อเลย
หนี้เยอะมาก
ล่อแหลมหน่อยแต่อย่าคิดมาก
ผมว่าอีกสิบปีก็ใช้หนี้ไม่หมด
มันเป็นเรื่องสุขภาพ
ถ้ามันจะไปสนใจ
ต้องวาง
มาดูตรงนี้ดีกว่า
จะมี
ก็ให้รู้ว่า
ทั้งสองข้าง เป็นต่อมใหญ่ๆ
ไตคนเรากู้คืนได้ นะเราทำได้
ถ้าใครบวม
ของคุณ
ก็ให้ใช้เจลเย็น วางแบบนี้
กาญจนาถามว่าไตจะกู้ได้เท่าไหร่มาดู
นะครับวางแบบนี้ประคบแบบนี้นะครับ
อย่างน้อยขั้นต่ำก็พามันไปถึงสิบแล้วกัน
แล้วก็ความเย็นจะทำให้เส้นเลือดหดตัวและบีบรัดให้น้ำเหลือง
ให้มันถึงสิบไว้ก่อนดีถูกไหม อย่างน้อยก็สอบผ่าน
เขายุบตัวลงแล้วก็
แล้วถ้าดูว่าตอนนี้ไตของเรานี่จะกู้ไปได้ถึงเท่าไหร่ผมจะวัดให้ดู
กลับไปที่หัวใจแล้วก็ส่งไปที่ไตแล้วก็
ผมจะรังวัดที่ดินให้ดูนะว่าตอนที่ดินที่คุณกาญจนามีอยู่เนี่ยตอนนี้จะใส่ไตใหญ่ที่สุดเท่าไหร่ได้
ฉี่ออก นี่คือวิธี ที่คุณหมอใช้ดูแลรักษาเรื่องน้ำเหลืองตรงขาหนีบ
ตอนนี้ไตข้างขวามันได้สามแปดจุดสามใช่ไหมลองลากเส้นดูจะว่ารังวัดที่ดินใหม่ดูนะ
แล้วเวลาพันขาเนี่ยต้องพันให้ถึงขาหนีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าน้องสุจะต้องมา
ว่าได้เท่าไหร่
น้องสุมา พันเข้าม้วนเข้าม้วนออกตลอดเวลาทุกๆสิบห้านาที พักสิบห้า แล้วก็ พันสิบห้า ทั้งหมดสิบยก
ถ้ารังวัดที่ดินคร่าวๆได้สิบสองกว่าๆเนี่ยอยู่ได้
ก็จะใช้เวลาประมาณเกือบสี่ชั่วโมง เกือบสี่ชั่วโมงทีนี้ที่เหลือก็พันหน้า
เพราะไตลูกเนี้ย สามารถไปถึงเกรด A
โอเคมา
แก่ๆเลยอะ
โอเค
มาเดี๋ยวนี้ครับเพื่อให้เพื่อให้ไขมันเปรอบเอวมันละลายครับ เนาะ เอ๊ะ
ทีโซนก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็สุรัดแน่นหน่อยได้ก็ได้
คุณหมอใช้ความเย็นละลายไขมันละลายกันยังไง งงไหม คุณพี่งงไหม งงไหม มันต้องใช้ความร้อนสิละลายไขมัน ใช่ป่ะ ทุกคนงงทั้งนั้นเลย เพราะทุกคนงงก็เลยคิดไม่ออกคิดออกก็เลยความรู้นี่ไม่เคยคือใครถูกค้นพบเลยผมไม่กลายเป็นคนแรกที่มาค้นพบอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราฟังแต่โฆษณาขายของในสื่อเนี่ยขายกระทะทอดไข่เจียว butter ไขละลาย
รัดอย่างนี้แล้วแล้วพอออกไปนี่กลายเป็นลาวแล้วพี่เนี่ย
คีบเนื้อปิ้งไปปิ้งมาไขมันก็ละลาย
ทำไมดังอยู่
เราคิดแต่ว่าความร้อนต้องใช้ไขมันละลายจริงๆความเย็นต่างหากที่ละลายไขมันได้
ดั้งยุบ
ก็พี่บอกให้แน่น
เพราะท้องเราไม่ใช่โลหะ ท้องเราเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตคือมันต้องอุ่น
กลัวออกไปแล้วแบนเนี่ย
ๆไม่แบนหรอก
สัตว์เลี้ยงด้วยนมต้องอุ่น
กลางคืน
อุ่น พอความเย็นมันหน้าปุ๊บ
ออกไปปุ๊บจมูกแบน
มันเย็น ร่างกายเรามันมีเตโชธาตุผลิตน้ำไฟลม
หน้าก็เหมือนอีสานพออยู่แล้ว
เตโชธาตุคือผลิตความร้อน
เหมือน คือกว่าเกาอีก
พอเย็นมาหน้าปุ๊บร่างกายจะเผาผลาญ fat ให้เกิดความร้อนมา burn fat ให้เกิด heat heat ก็จะถูกแล้วหน้าเราซึ่งเย็นกว่าดูดไป นึกออกไหม มันเย็นมันหนาวร่างกายก็กระตุ้นให้สร้างธาตุไฟขึ้นมา
นี่เหมือนมาทำ baby face นะเนี่ย
ก็ไปก็แล้วหน้าเราเย็นกว่าก็ดูดไป burn มาก็ดูดไป burn มาก็ดูดไป burn มาก็ดูดไปเราก็เลยเปลืองพลังงานตรงนี้ไง แต่เป็นการเปลืองที่เรายินดีเพราะเรามีเยอะเกิน ถูกไหมสุดท้ายไขมันก็สลายไง เพราะที่ที่มาที่ไปที่มันถึงได้ลดลงไง
โอ้ยดั้งสิหักด้วย
หมกเอาไหม
ไขมันถึงได้ลดลงเพราะใช้ความเย็นไปกระตุ้นมัน
ไหว แรกๆได้ทีเดียว
ไขความเย็นไม่ได้ละลายไขมันแต่ความเย็นกระตุ้นให้ร่างกายสลายไขมันเร็วขึ้น
โอ้ยดั้งสิหัก ปรากฏว่า
ผลลัพธ์ที่ตามมาคือนี่
พอ เอาหน้าออกปุ๊บจมูกแบน อีสานค่ะค่ะ
ไปดูองศาของไตที่ตามแกนกระดูกสันหลังเนี่ย ปีหกสามปีหกสี่
หมวกฮิปฮอปมาแล้ว
มันหุบก็มาหน่อย ที่ผมลงไปก็เพราะไขมันไปตรงนี้มันหายไป เห็นไหมมันหายไป ไตกับตับเดิมแค่สัมผัสกันนิดเดียวต่อมาก็จูบกันสนิทเลยจูบนั่นเลยเพราะไขมันเปลวมันถอยไป
หูมันหูมันลู่เลย
เพราะฉะนั้น ดูปีหกสามดูที่สีขาวของไขมันเปลวครับกับปีหกสี่เป็นไง
หูลู่เลย
ครับคุณกาญจนา
Yo what's up
ใช่ เพราะไขมันเปลวลดได้ด้วยการทำไงครับไม่ใช่ไปเอ็กซ์ไซส์ครับไม่ใช่ไป sit up ครับไม่ใช่ออกกำลังกายครับไม่ใช่ไปวิดพื้นครับไม่ใช่ไปดัมเบลครับไม่ใช่ไป
ขอบคุณครับ
cardio ครับไม่ต้องทำสักอย่างนั่งเฉยๆมันก็ลดได้โดยเอาความเย็นหอม ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจะบอกให้
Good
คิดได้ไงเนี่ยนั่งเฉยๆพุงยุบอ่ะ
ก็เดี๋ยวอีกสิบห้านาที
สุดยอด สุดยอดเลยใช้อะไรทำ
ก็จะมาพันใหม่
ลูกระนาดมัดกิน
เมื่อกี้เขากดเวลาเขาจะมีการตั้งเตือนตลอดเวลา
นั่งเฉยๆพุงก็ยุบได้ คิดได้ง่าย คิดได้ออกง่ายนี้
สิบห้านาที สิบห้านาที
หากว่านี้ไม่มี สุดยอดเลยสุดยอดเลยชอบมาก
แล้วก็ เดี๋ยวจะมาพันอย่างนี้ทั้งหมดสิบรอบ
ทฤษฎีชอบมากพอ present ให้ฝรั่งฟังผมนี่งงกัน
เพราะฉะนั้นก็
ว่าไตคนละคู่ได้
ตอนนี้ก็
เมื่อคู่ไตได้แปลว่าอะไรครับคนจะเป็นไตวายจะน้อยลง
หวังว่า ทุกคนคงได้เห็น เหมือนเมื่อวานเนาะ
คนเป็นไตวายจะน้อยลง
นี่ก็เจลเย็นนะครับ เป็นเจลเย็น
แต่เชื่อแต่ก็ว่าคนก็ยังเป็นไตวายอยู่ดีเพราะมันไม่เชื่อ
ที่ใส่นี่คือแบบว่า เย็น
มันไม่เชื่อก็ไปไปลงไปลงที่อื่นเพราะมันทุกคนก็เป็นกัน
เย็นหัวเพื่อที่จะไล่น้ำเหลืองจากหัวลงไป
แต่เราจะกู้คืนกลับให้
ไล่น้ำเหลืองลงไป
เอาล่ะหลังจากดูไตแล้วมาดูตับตรงนี้ดูตับ
ไล่ลงไป ไล่ลงไป ไล่ลงไป
ตับเนี่ยตามกติกาแล้วตับเนี่ยจะต้องเป็นโดมโค้งซ้ายขวาเสมอภาค
มาละมาพันละ มาลุมละ
ตับที่ดีจะต้องโค้งอย่างนี้นะ ในตับนี่ต้องคง
ต้องเอาออกนะ
โดมซ้ายโดมขวาต้องเสมอกัน แต่ คนบางคนมันเพี้ยน นี่ หรือว่าผู้ที่มีไขมันเป็นในท้องเยอะเนี่ย แรงดันท้องจะสูง พอแรงดันสูงมันจะดันซ้ายดันขวาตับก็เลยพองออกนอกไปหนาอะไรมันพอง
มันถึงข้างในเลยนะ
ดันซ้ายดันขวาดันหน้าดันหลังดันบนดันล่างดันทุกทิศดันทุกทางดันจนตับแอน
เมาอ่ะ นี่มีเมามีเมาไปข้างเลยกลิ่น
เมาแล้ว
เหมือนจักรยานเลย
เข้ามาเนี่ย
ถูกก็เมาแล้ว
โค้งไม่เท่ากันนะ
กลิ่นอย่างนี้กลิ่นเมาชัดๆไม่ต่างอะไรกับพวกทินเนอร์แอลกอฮอล์ไอ้ทินเนอร์ไอ้อะไรนะกาวอ่ะ
พอหน้าตับมันซ้ายขวามันเสมอกันมันแอนขึ้นไป ผมสามารถ
ตอนนี้ข้างนอกมีทำถนน
คำนวณได้ว่าตับเนี่ยมันแอนขึ้นไปเท่าไหร่ลากเส้นผ่านหัวใจขึ้นมาดูนี่หัวใจอยู่นี่
แล้วกลิ่นเข้ามา กลิ่นยางมะตอยใช่ไหมอันนี้กลิ่นยางมะตอยป่ะ
เราก็ตับมันโด่งไปห้าเซน แปลว่าตับเนี่ยกินที่ปอดข้างขวาไปห้าเซน
ใช่กินยางมะตอย
เมากันมาแล้วเดี๋ยววันนี้คนทั้งอาสมเมา
เพราะฉะนั้นคนคนเนี้ย หายใจแล้วปอดข้างขวาไม่เคยเต็มร้อยเลยเพราะตับมันแลบขึ้นไปนะนึกออกไหม
โอเค
หายใจนิดเดียวเอง
ก็ตอนนี้น้องสุกำลังทำอะไรอยู่ต้องดูก่อนนะครับ <laughs> กำลังใส่
ฝืดวัตลินที่ใส่
เอ่อ ถุงพลาสติก หุ้มเอาไปขายตัดขาไปขายไม่ใช่ กำลังเตรียมจะ นี่
ข้างค่ะ
น้ำแล้วก็นี่ น้ำแข็งนะครับเตรียมแช่น้ำแข็งแล้วก็นี่ ผลไม้แล้วก็นี่ ข้าว ดู ถ้วยเล็กไหม <laughs> เมื่อเทียบกับถ้วยแช่เท้า ดูสักก่อน ว่าปากชาม ใหญ่ขนาดไหน น้ำหนัก นี่ ชั่งน้ำหนักนี่พี่ว่ามีหนึ่งกิโลอ่ะ นะครับแล้วนี่อุปกรณ์ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดซะหน่อย
แยกขาไว้สองข้างค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เจ็ดสิบ day ที่ day ที่เจ็ดสิบเนาะมาหาคุณหมอ แล้วก็ ถ่ายไปแล้วพันผ้าเสร็จแล้วตอนนี้อย่าเพิ่งใส่น้ำแข็งพี่
แต่นิดเดียว
เออสุก็ น้องสุ
นิดเดียวพี่มันยังทัน
นี่คือ คือพอแย่ไปแล้วเดี๋ยวมันจะจ้ากเลยนะ
เดี๋ยวสูตรเพิ่มน้ำให้อ่ะ
เพิ่มอีกนิดนึง <laughs> แต่ว่ารีบเพราะว่า จ้าจ้ามันไวประสาทไวมากพี่
มีถุงพลาสติกด้วยไม่จ๋า
โอเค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 ขอบคุณครับอ่าต้องฝากน้องสุถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่จะทานข้าวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อนไหมกดก่อนไหม
เติมก่อน อ่า
นี่ขนาดแค่ถ้วยเดียวนะ แค่แค่ช้อนเดียวนะ เย็นวาบเลย คือยังไงนะกี่นาทีนะ
สามนาทีค่ะ
คุยไปกินไป เสียมารยาทไปด้วย
เด็กๆยังทำเลยเด็กๆยังชอบเลย
สามนาทีแช่
อ่ะเอาเวลาเอาเวลาอยู่ตรงนี้
แล้วก็สามนาทีพัก ดูเวลาด้วยกัน <laughs> ดูวิกินด้วย กินไปแช่ไป แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้ น้องสุก็ เราต้องทำกี่ยกนะน้องสุ
หกค่ะ
หก
หกรอบค่ะ
แช่ทั้งหมดหกรอบ หมายถึงแช่หกครั้ง ยกขึ้นหกครั้ง ยกขึ้นหมายถึงการพัก ยกละสามนาที เป้งหมดยก
ใช่
พักสามนาที นั่นแหละคือการยก แล้วก็ลงใหม่ เพิ่มน้ำแข็งมาอีก นี่เพิ่มได้อีกนะเนี่ย เฮ้ย ดูวันนี้วันนี้เริ่มดีขึ้นนะ
ใช่ หนูเอาน้ำแข็งไว้ฝั่งนู้นหนูไม่ต้องเดิน
อืม พี่เห็นด้วย
กลางกล้อง
พี่เห็นด้วย เพราะถูกไม่ต้องเดิน แช่ได้อีก โอเค วันนี้เก่งขึ้น อืม อืม ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็ต้องรับผิดชอบข้าวชามใหญ่ เราต้องใช้สาม สามหกสิบแปด พักอีกสิบแปด รวมกันแล้วเป็นสามสิบหกนาที ครึ่งชั่วโมงกว่า กินข้าวหมดนี้ จะหมดหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ อาบน้ำ ทำแผล เอ้ย ล้างแผล อาบน้ำ แล้วก็พันผ้าอีกเนาะ
พันผ้ากลับ
พันผ้ากลับบ้าน
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยสวยที่ชมรมคนมุด
อุ้ย สี่วัน
อ่ะเอาขึ้นค่ะ
แล้วก็เด็กๆก็
อยู่สี่วัน ได้อีกวันหนึ่ง ได้อีก ได้อีก
ได้อีกโอ้
ได้อีก
อ่า
สามารถอยู่บ้านทำได้นะ ใครมีน้ำแข็งเยอะๆนะ ทำได้นะ เริ่มต้นจากไม่ต้องใส่ก่อน แล้วค่อยๆใส่ อย่างเงี้ย แล้วเราจะสบายขึ้น มาเริ่มทำตอนบ่ายโมงครึ่ง
อืม
ก็ใช้เวลาไปแล้ว ห้าชั่วโมง เห็นไหม สี่ชั่วโมงครึ่ง
สี่ชั่วโมง
มีมีให้ผูกไหม มีให้ผูกไหม อุปกรณ์ที่อุปกรณ์ที่ต้องไปทำเอง
ก็ ตอนนี้ กี่ยกแล้ว ยกสอง
ยกสองค่ะ
ลงสอง ส่วนผสม
โอเค ลงค่ะ
ลงครับ
แข็งอีกไหมคะ
อีกหน่อยครับ
แต่ว่าไม่ต้องการน้ำเยอะ ลง รอบที่สามเนาะ
อืม อือหือ
So how many times?
อือหือ
Three times.
Yeah, three times แล้ว
Yes.
อืม
รอบนี้มันเย็นขึ้นเพราะว่า น้ำมันเยอะขึ้น อือหือ
น้ำเยอะแต่ก็ยังไม่ถึงตรงจุดนั้นเลย
พอแล้ว ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วเหรอ
อืม พอเถอะ แค่นี้ก็แบบ รู้สึกปวดแล้ว คือมันต้องมันต้องอดทนนะทุกคนที่ดูนะ ไม่ใช่ว่าแช่น้ำแข็งแล้วมันจะแบบว่าทรมานจนแบบว่าอยู่ไม่ได้ ใช่ มีคนเคยเป็นแล้วพี่ก็เป็นเมื่อก่อน กระเด้งมันไม่รู้กี่รอบแล้วแรกๆ แต่พอทำไปทุกวัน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  ฝึกไปเรื่อยไม่ได้ฝึกครับ มันก็เป็นการ อะไรไล่น้ำเหลืองนะ ที่มันอยู่ในกระดูก อยู่ในกล้ามเนื้อ แล้วก็อยู่ที่ผิวหนังเราก็ดี แล้วก็หรือ เอ่อเขาเรียกอะไร มันอาจจะแบบ บีบการแช่การแช่มันการเหมือนกับเอาของเสียที่อยู่ในข้อเท้าทั้งหมดนะ ไล่มันขึ้นมากลับไปที่
อืม
ท่อของเขากลับที่หัวใจ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดและดีที่สุดแล้ว แล้วก็พอ สดชื่นได้แช่ทั้งตัวได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเนี่ย สุดยอดแล้ว
อือฮึใช่
ต้องบอกนะครับทุกคน ดูให้ดูกิน ให้ดูแช่น้ำ ขอบอกนะ ทำเป็นใจเย็นเก่งไปงั้นแหละ แต่นี่เย็น เย็นจนแบบว่ากระดูกอยู่ตรงไหนอะเทิมการรู้เลย
คืออะไร เก็บอันนี้
แต่มันต้องทำ เพราะว่า อย่างที่ ซูซ่าบอกว่า เมื่อเรามีแผล น้ำเหลือง หรือน้ำเหลืองที่มันเสียอยู่ เราก็ต้องใช้น้ำแข็งเป็นความเย็นช่วย healing ดูแลรักษาเพื่อไม่ให้ เพื่อที่จะทำให้ ของเสียหรือหยุด อาการบาดเจ็บหรือแผลช่วยรักษาแผลอีกทางหนึ่ง ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าถูก <laughs> แล้วดูที่หมีมูท่าด้วย หมดไปครึ่งแล้ว เอ่อ what is รสชาติเนี่ยแต่จะพูดยังไงดีอ่ะ จะพูดยังไงดีรสชาติคำว่าคำว่าคำว่า
Like, uh, you like to eat, right?
เอ่อแต่ละอย่างพูดไม่ออกแหละ
You like to eat with mixed vegetable, you mean, right?
อ่าพูดแล้วจะบอกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า เวลาที่เราเคี้ยว
Oh,
เอ่อแต่ละอย่าง มันจะแบบ
oh,
texture มันแบบ
oh, it's different.
different yeah
Yeah, I think.
thank you <laughs>
Mm. <laughs> I I like that. <laughs> Yeah, but it's delicious, right?
yeah
Mm. So this is your list. Uh, how many times?
It's เท่า ไหร่นะ
This is six time, right?
six
I think so, right?
six five เอา six five six
Five or five, six, five or six.
อ่า
I think uh, I you, you didn't remember because at first I didn't come.
สุลืมแล้ว เดี๋ยวทำแผลเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวกินข้าวให้หมด เดี๋ยวนิดเดียวใกล้แล้ว
พี่โอมคะของพี่ไม่มีไม่มีห่อข้าวนะหนูเนาะ
ก็มาอีกทีก็วัน
พฤหัส
Tuesday
Tuesday. Okay.
ใช่ไหมได้ Tuesday นะ
ใช่
อังคาร
ไม่ใช่พฤหัส Thursday Thursday
Thursday อืม
Thursday.
Thursday.